ฮุกซ้ายฮุกขวานะครับ แมวน้อยสองตัว เจ้าหนึ่งและเจ้าสองนะครับ วันนี้ย้ายเวทีมวยนะมาอยู่ที่บริเวณจักรยานสองล้อของแม่มนุษย์นะจ๊ะ กลัวกันซะที่ไหน พุ่งเข้าชนวิ่งเข้าใส่นะครับ นี่คือสนามปะทะ ฝีมือ มวยปั้มคู่เอกของเรา เอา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  ทั้งปั้มทั้งวิ่งไล่ชนนะครับ ตอนนี้ก็สำรวจสำรวจสำรวจ สำรวจทุกซอกทุกมุมทุกอนูของบ้านหลังนี้ชั้นล่าง เจออะไรก็อาการเขาเรียกว่าจินตนาการว่ามันเป็นศัตรูหรือเป็นเหยื่อนะคะ อบแล้วกระโดดโยงโยง แต่ถ้าเจอพี่น้องด้วยกันก็จะฝึกซ้อมนะ นะ ฝึกซ้อมไล่จับกันนะคะ ไปถึงไหนแล้วเนี่ย อืมอืม ปีนป่ายปีนป่ายนี่คือนิสัยของแมววัยสองเดือนกว่า เกิดหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครบสองเดือนหนึ่งมิถุนายนนะคะพี่น้อง เราก็จะดูนะครับพฤติกรรมของแมวในแต่ละช่วงเวลา ช่อง MyCatTVแม่ทองแท้ก็จะบันทึกเรื่องราวของแมวในบ้านนะคะ อู้อู้อู้ ไปไสละนี่ เจ้าสามก็เดินย้าย เยื่องย้ายก้นนะคะ ซ้ายทีขวาทีนะคะ นี่นี่มาแล้ว พุ่งตรงมาแล้วครับ พุ่งก็ชน อืม อืม เจ้าหนึ่ง เจ้าหนึ่ง ไปแล้ว สามก็มานะ สามอยากเล่นด้วย เอาละ สามอยากเล่นด้วย สามบอก ขอร่วมวง ต่อสู้ด้วย สามสีพี่น้องตัวเมียล้วนๆนะจ๊ะ แต่เล่นซนดุยังกับผู้ชาย มันก็ต้องสนใจสิ่งรอบตัว อืม อืม เอาปั้มครับปั้ม มวยปั้ม